ธุรกิจบริการที่จะเน้นเรื่องของการให้บริการด้านต่างๆ วิเคราะห์งบนะคะกลุ่มบริการที่ให้บริการกับลูกค้าโดยตรงนะคะแล้วก็ในกลุ่มที่เป็นบริการรับเหมา ข้อสังเกตเลยก็คือพึ่งพิงบุคลากรนะคะแล้วก็ต้องมีสินทรัพย์ที่มาสนับสนุนการให้บริการ มันจะทำให้ตัวงบการเงินขนาดสินทรัพย์มีขนาดใหญ่ แน่นอนว่าธุรกิจบริการเนี่ยขายคุณภาพ นะคะขายความพึงพอใจนะคะซึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่สองนะคะของความสามารถในการทำกำไรของตัวธุรกิจบริการท่านนักลงทุนที่สนใจในหลักสูตรนี้นะคะควรจะมีความรู้นะคะขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการ อ่านงบการเงิน
ก็สำหรับการใช้งบการเงินนะครับสำหรับการลงทุนเนี่ยผมมองงบการเงินเนี่ยก็คือเป็นเหมือนบันทึกกิจกรรมของธุรกิจ บริษัทที่จะสามารถเติบโตได้ในระยะยาวเนี่ยจะต้องมีงบการเงินนะครับที่ดีมีการจัดโครงสร้างที่ดีทั้งหนี้สินและทุนนะครับเรื่องของการลงทุน แล้วก็เอาตรงนี้ไปสร้างรายได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการควบคุมรายได้รายจ่ายให้มีประสิทธิภาพ